สวัสดีครับภายใต้สถานการณ์สงครามยูเครนแบบนี้ที่รัสเซียยึดพื้นที่สำคัญเอาไว้ได้การโต้กลับของยูเครนก็ยังรอโอกาสอยู่ปัจจัยมาจากสหรัฐอเมริกาและก็ชาติเนโต้นี่สำคัญนะครับในการกำหนดทิศทางของสงครามรัสเซียก็ใช้กำลังเกินครึ่งเท่าที่มียึดยูเครนอารมณ์มันเหมือนรัสเซียมาตบทรัพย์แล้วเรื่องมันบานปลายรัสเซียก็ถอยไม่ได้นะครับถ้าถามว่าก่อนรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยได้ประเมินไว้แบบนี้ไหมว่าต้องเจอแบบนี้ได้ประเมินไหมก็คงไม่ละครับมีแต่แอดมินนี่แหละครับวิเคราะห์ว่ารัสเซียจะเจ็บหนักถ้าบุกยูเครนบวกลบคูณหารออกมาแล้วมันไม่คุ้มจนแอดมินเนี่ยมองว่ารัสเซียจะไม่บุกยูเครนนะครับ แต่เมื่อรัสเซียบุกมาแล้วก็ต้องรับผลอย่างไม่คาดคิดการที่รัสเซียบุกก็หวังยึดอำนาจในยูเครนนะครับขับรถถังแห่เข้าไปยึดทำเนียบตั้งรัฐบาลร่างกฎหมายแล้วก็เซ็นยินยอมยกพื้นที่ให้กับรัสเซียรัสเซียควบคุมทางการเมืองรัสเซียคงคิดว่าคงจะโดนประท้วงบ้างเล็กน้อยแล้วก็โดนคว่ำบาตรจากตะวันตกบ้างเล็กน้อยรัสเซียก็ยังพออยู่ได้มาเลยมีคำพูดที่ว่ารัสเซียเนี่ยชินกับการคว่ำบาตรนั่นคือความหวังของรัสเซียในตอนแรก รัสเซียบุกยึดกรุงเคียฟตามแผนแฟนๆนี่ชโยโห่ร้องให้ก้องโลกเห็นไหมเห็นไหมรัสเซียบุกแล้วน้ำตาคลอไปด้วยระเบียบโลกจะเปลี่ยนเงินดอลลาร์จะเป็นแบงก์กงเต็กสหรัฐอเมริกาจะล่มสลายมันกระหน่ำแบบนั้นกันจริงๆเชียร์เหมือนรัสเซียเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศชาติสร้างความภาคภูมิใจให้กับวงตระกูลที่จริงแล้วมันไม่เกี่ยวกันนะครับรัสเซียคือโจรที่ไปปล้นเขาไม่ใช่ฮีโร่อะไรทั้งสิ้นเมื่อรัสเซียพ่ายแพ้แล้วก็ถอยจากกรุงเคียฟมันไม่เหมือนที่รัสเซียนี่คิดไว้เอาจริงรัสเซียก็ปั่นป่วนต้องมาเริ่มที่ดอนบาสแก้ไขหน้างานกันไปทุ่มกำลังเข้าไปก๊อกสองนี่หวังพิชิตดอนบาสและทางเชื่อมต่อกับไครเมียนี่เท่านั้นการทุ่มกำลังคือหวังกดดันเจรจาให้ยูเครนนี่ยอมแต่ว่ายูเครนพร้อมสู้แลกหมัดรัสเซียก็โดนไปแล้วก็เจ็บเกินกว่าที่รัสเซียจะคุมเกมได้ การรบทุกวันนี้ของรัสเซียก็เพื่อปิดเกมเพราะว่ากำลังนี่เยอะกว่าและอาวุธก็ยังมาไม่ถึงยูเครนนะครับในระหว่างนี้ก็มีการต่อรองเจรจาเงื่อนไขของรัสเซียนี่มันสูงมากมันก็เลยคุยกันไม่ได้รบกันต่อเนโต้แล้วก็สหรัฐอเมริกาประกาศหนุนยูเครนเท่าที่ยูเครนจะสู้รัสเซียก็สู้เท่าที่รัสเซียมีอันนี้ส่วนตัวแอดมินคิดว่าสงครามเนี่ยมันไม่ขยายตัวไปมากกว่านี้แล้วนะครับแม้ว่ารัสเซียจะมีนิวเคลียร์นี่ก็ตามขอย้ำว่าเนโต้แล้วก็สหรัฐอเมริกาก็มีนิวเคลียร์นี่เหมือนกันเผื่อบางคนนี่ไม่รู้นะครับเปิดก่อนไม่ได้เปรียบนะครับต้องนับจำนวนด้วยมันเป็นการจำกัดวงของสงคราม สถานการณ์ของรัสเซียค่อนข้างอึดอัดเมื่อมีการสูญเสียนี่จำนวนมากมันเจ็บเลยครับเพราะรัสเซียไม่คาดคิดว่าจะเจอแบบนี้ปัญหาของรัสเซียก็คือกำลังสนับสนุนทางอากาศที่ขาดหายไปเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ก็โดนขีปนาวุธประทับป่ายิงตกได้ไปหลายลำรัสเซียครองน่านฟ้าไม่ได้นะครับรัสเซียใช้มาหมดแล้วแล้วก็ตกเกือบทุกรุ่นที่ใช้ su ยี่สิบเจ็ด su ยี่สิบห้า su สามสิบสี่ su สามสิบห้า su ยี่สิบห้า นี่เล็กสุดแล้วนะครับ su ยี่สิบเจ็ด su สามสิบสี่ su สามสิบห้า ก็มีขนาดใหญ่ไปเครื่องบินขนาดกลางของรัสเซียนี่มีไหมคำตอบก็คือมีนะครับมันก็คือมิกยี่สิบเก้ารัสเซียมีมิกยี่สิบเก้า สองที่นั่งนี่เจ็ดสิบลำที่นั่งเดียวสิบห้าลำแล้วก็มิกยี่สิบเก้า สองที่นั่งอัปเกรดอีกสองลำมันเป็นทางเลือกของรัสเซียแล้วครับแต่ว่ารัสเซียไม่ค่อยได้ใช้เพราะยูเครนก็ใช้มิกยี่สิบเก้านี่เหมือนกัน รัสเซียกลัวว่ายูเครนเนี่ยจะได้มิกยี่สิบเก้าไปหรือว่ากลัวนักบินขับไปมอบตัวขอลี้ภัยมันเกิดขึ้นมาแล้วกับมิกยี่สิบห้านะครับรัสเซียไปคาดหวังกับมิกสามสิบห้าซึ่งรัสเซียเข้าประจำการตอนนี้หกลำนะครับทำไมต้องมิกสามสิบห้าด้วยล่ะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันดีกว่ามิกยี่สิบเก้าแอดมินเล่าให้ฟังนิดหน่อยมิกยี่สิบเก้าเนี่ยสร้างมาเยอะมากในยุคของโซเวียตพอโซเวียตล่มมาเป็นรัสเซียแล้วครับรัสเซียมีการปลดแล้วก็ลดฝูงบินของมิกยี่สิบเก้าลงไปคงประจำการไว้เล็กน้อยเท่านั้นเครื่องบินมิกยี่สิบเก้าที่ปลดก็อยู่ในโกดังทั้งเครื่องบินที่ใช้แล้วแล้วก็เครื่องบินรอประกอบเหตุผลที่รัสเซียปลดคือมิกยี่สิบเก้าเนี่ยมันไปแพ้ทาง f-16 และมิกยี่สิบเก้าตกไปอยู่ในมือของสหรัฐอเมริกาแล้วซ้อมรบจนชำนาญแล้วรัสเซียก็เลยปลดละครับ รัสเซียให้ความสำคัญกับซูนี้มากกว่ามิกก็ต้องดิ้นรนของเต็มโกดังจะทำอย่างไรล่ะครับสร้างใหม่ก็ไม่มีงบบริษัทมิโกยันเลยนำมิกยี่สิบเก้าเนี่ยมาอัปเกรดขายมีคนซื้อไหมก็มีนี่แหละครับอินเดียนี่ซื้อไปเป็นมิกยี่สิบเก้า เค แล้วอินเดียก็ทำร่วงนี่เป็นประจำเพราะว่าราคาถูกซื้อง่ายไม่ต้อง pre-order รัสเซียมีให้ตลอดเต็มโกดังนี่แหละครับในขณะเดียวกันมิกก็เอาแบบของมิกยี่สิบเก้าเนี่ยมาทำเป็นมิกสามสิบห้าเพิ่มอุปกรณ์เปลี่ยนเครื่องยนต์ทำตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เคยใช้มิกยี่สิบเก้านี้มาก่อนปรากฏว่าขายไม่ได้สักลำนะครับเพราะว่าหน้าตาก็ยังเป็นมิกยี่สิบเก้าไม่มั่นใจในประสิทธิภาพแถมราคาก็สูงด้วยกองทัพรัสเซียก็จะเป็นต้องซื้อแต่ว่าเอาแค่หกลำนะครับขนาดรัสเซียยังไม่มั่นใจแม้ตอนแรกกองทัพรัสเซียจะสั่งซื้อมิกสามสิบห้าเนี่ยไปถึงสามสิบเจ็ดลำแล้วก็ต้องเข้าประจำการในปีสองพันยี่สิบจนถึงตอนนี้มิกเนี่ยสร้างได้แค่แปดลำเท่านั้นนะครับ พอมีงานโชว์ที่ไหนมิกสามสิบห้าไปตลอดแต่ก็ไม่เคยขายได้แม้มิกสามสิบห้าหรือว่า NATO เนี่ยจะเรียกว่า FULCRUM-F มีความเร็วถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีพิสัยการบินอยู่ที่ สองพัน กิโลเมตรแต่ว่าติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกจะได้ สามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรเพดานบิน สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรที่สำคัญเนี่ยควันไม่ดำแล้วนะครับด้วยเครื่อง Klimov อาร์ จี สามสิบสาม เอ็ม เค รุ่นใหม่แน่นอนว่ามันต้องมีผลงานถึงจะเป็นที่สนใจ สงครามยูเครนเป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเองของ MiG สามสิบห้า นี่หรือเปล่า รัสเซียจะส่งไปไหม เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วละครับ อันนี้สื่อต่างประเทศใช้คำว่า struggling มันก็คือรัสเซียดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อให้ MiG สามสิบห้า นี่ขายได้ หรือว่าเอามันบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ในแง่ของเทคโนโลยีแล้วนะครับ MiG ยี่สิบเก้า ของยูเครนเนี่ยก็มีการอัปเกรดนี่เหมือนกันสูสีกัน แม้ว่า MiG สามสิบห้า จะดูดีกว่า มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ MiG สามสิบห้า จะไปยูเครนจะรุ่งหรือว่าจะร่วง อันนี้แล้วแต่โชคชะตานะครับ เพราะถ้า MiG สามสิบห้า อยู่เฉยๆ อันนี้ร่วงแน่นอนนี่อยู่แล้ว อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษ แล้วก็ยังอยากอยู่ต่อนะครับ เออาโวยวายไปวันๆ สิ้นเดือนรับเงินผลงานไม่มี อันนี้เรากำลังพูดถึง MiG สามสิบห้า อยู่นะครับ แล้วก็มีข่าว MiG สามสิบห้า ในช่วงนี้นี่พอดี ก่อนหน้านี้ MiG สามสิบห้า ไปทดสอบที่ซีเรียนี่มาแล้ว ถ้า MiG สามสิบห้า ไปยูเครน อันนี้ก็ไม่แปลกใจ และถ้าโดนยิงตกก็ไม่แปลกใจ แต่ถ้า MiG สามสิบห้า ไปแล้วรอด นั่นคือโอกาสที่จะขายได้เช่นกันนะครับ